สนไหม ทริปดำน้ำกับอนาคอนดา ฮือฮามากตอนนี้ เปิดทัวร์ดำน้ำกับอนาคอนดาที่บราซิล จ่ายเฉียด 300,000 รับจำกัดแถมมีคนจองแล้ว 1 เปิดทัวร์ดำน้ำกับอนาคอนดาที่บราซิล จ่ายเฉียด 300,000 รับจำกัดแถมมีคนจองแล้วหนึ่ง เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์ เมื่อ Facebook Saga Expedition บริษัททัวร์ชื่อดังได้โพสต์ภาพของงูยักษ์อนาคอนดา พร้อมประชาสัมพันธ์ เปิดทัวร์ให้นักดำน้ำร่วมเดินทางในเส้นทางสุด Exclusive Anaconda Diving โดยมีโควต้า 3 ที่นั่ง เปิดให้จองถึง 30 เมษายนนี้โดยว่า Anaconda Diving คือหนึ่งในเอเวอเรสต์ของนักดำน้ำทั่วโลก ทีมซากาจะพาคุณออกเดินทางไปยัง Pantanal Wetland แห่งประเทศบราซิล ล่องเรือไปตามลุ่มแม่น้ำฟอร์โมโซ ที่มีความใสและอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมาก ๆ เพื่อตามหางูอนาคอนดาและสัตว์ป่าชนิดอื่น ๆ มากมาย งูอนาคอนดาเป็นงูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก หนักได้ถึง 200 กิโลกรัม และมีความยาวได้ถึง 30 ฟุต ในปีหนึ่งจะมีเพียงช่วงเวลา 2-3 เดือน ที่เราจะสามารถดำน้ำกับงูอนาคอนดาได้ ซึ่งจะมีทั้งแบบสกูบาไดวิ่งและสน็อกลิงขึ้นอยู่กับระดับน้ำและตำแหน่งของงูณจุดนั้น โดยปกติแล้วจะมีนักท่องเที่ยวเพียง 20-30 คนต่อปีเท่านั้นที่จะได้มาดูดำดูงูอนาคอนดาที่นี่ ถือว่า Exclusive สุดๆ เพราะส่วนใหญ่จะอนุญาตแต่ทีมถ่ายสารคดีระดับโลกอย่าง BBC Netflix Discovery เท่านั้น คุณภาพทีมงานที่ดูแลความปลอดภัยและแนะนำการถ่ายภาพจึงถือว่า Documentary Grade กันเลย ปีนี้ทีมเราได้โควต้ามาเพียง 3 ที่เท่านั้น พร้อมเปิดให้จองแล้ววันนี้จนถึง 30 เมษายน 2565 ออกเดินทาง 15-20 กรกฎาคม 2565 ท่านละ 8,890 US ดอลลาร์ หรือ 296,500 บาท Minimum Requirement นักเดินทางต้องมีบัตร PADI Open Water หรือเทียบเท่า นี่คือหน้าเพจของ Saga Expedition นะคะ Anaconda Diving นะคะ เบื่อแล้วฉลามวาฬมาดำน้ำกับงูอนาคอนดากัน Anaconda Diving คือหนึ่งในเอเวอเรสต์ของนักดำน้ำทั่วโลก โพสต์ดังกล่าวมีคนแชร์ไปแล้วมากกว่า 12,000 ครั้ง และต่างคอมเมนต์กันจำนวนไม่น้อยด้วย ภาพที่ดู Amazing ไปจนถึงขอจองแบบ Exclusive ขอถ่ายภาพแบบ Special ถ่ายรูปเอาหัวเข้าไปในปากงูก็มี หลายคนยังเข้ามาให้คำแนะนำด้วยว่า งูชนิดนี้ไม่มีพิษสำหรับ Saga Expedition เป็นบริษัททีมเดินทางที่มีประสบการณ์มามากกว่า ให้บริการเรื่องราวในมุมโลกที่น้อยคนจะได้เห็น ออกแบบทริปโดยผู้เชี่ยวชาญท้องถิ่น มีเครือข่ายกว่า 195 ประเทศทั่วโลก โดยมีโปรแกรมทัวร์อื่นๆอย่าง ล่าวานชูคอตตา ประเทศรัสเซีย มาชูปิกชู ตุนีเซีย ลิเบีย และ 5 ชนเผ่าหายากแห่งซูดานใต้ จากคอมเมนต์นะคะ 2 ที่สุดท้ายที่ดำน้ำนะทุกคน ไม่ใช่ที่ในท้องเซล ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใจเราแกร่งพอ อนาคอนด้าก็คืองูเขียว สมทบทุนให้ลุงต่อไปกันคนละนิดนะทุกคน อยู่ในกางเกงผมก็มีตัวหนึ่ง สาธุ 999 ขอให้โชคดี เดี๋ยวซื้อตั๋วให้พี่ไปแบบส่วนตัวเลยเอาไหม เต็มหรือยังคะ อยากจองให้ผัวค่ะ ขอแบบ special ถ่ายรูปแบบเอาหัวเข้าไปในปากงูด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะไปดำน้ำกับงูอนาคอนด้านะคะ ก็ติดต่อไปที่เพจสากาได้เลยนะคะ ยังไม่เต็มค่ะ ขาดอีก 2 ที่นั่งนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ แค่เกือบ 300,000 เอง จิ๊บจิ๊บค่ะ ใครที่ชอบดำน้ำและชอบผจญภัยก็เชิญติดต่อได้ที่เพจเลยนะคะ อย่าช้านะคะ เดี๋ยวจะเต็มก่อนค่ะ ท่านผู้ชม เจ้าของช่องขอบายนะคะ ขอดูงูเหลือมที่ไทยดีกว่าค่ะ ใกล้ดี